หัวข้อที่ 4 นะครับคำสั่งเกี่ยวกับการ add นะครับ การ add มีรูปแบบการใช้งานทั้งหมด 4 รูปแบบนะครับ แบบที่ 1 คือการ add แบบ R1 R2 นะครับ แบบนี้คือจะนำค่าที่อยู่ใน register R1 มาบวกกับค่าที่อยู่ใน register R2 นะครับ หลังจากนั้นก็จะเก็บไว้ใน R1 นะครับ เก็บไว้ในตัวแรกครับ ตำแหน่งแรกก็คือ R1 ถัดมาคือ add R1 ค่าคงที่ครับ อันนี้หมายถึงว่าให้นำค่าที่เก็บอยู่ใน register R1 มาบวกกับค่าคงที่ ในตัวอย่างนี้ก็จะเป็น 55h นะครับ ผมยกตัวอย่างให้ว่าค่าที่อยู่ใน R1 เป็น 10h นะครับ ก็จะบวกกับ 55h คำตอบก็จะเป็น 65h นะครับ แล้วก็จะเอาคำตอบตัวนี้กลับไปใส่ไว้ใน R1 เหมือนเดิมครับ แล้วก็จะทำการอัปเดตค่าให้ R1 กลายเป็น 65h ครับ ถัดมาคือบรรทัดที่ 3 นะครับ add R1 ตามด้วย address 1234h นะครับ อันนี้หมายถึงให้นำค่าที่เก็บอยู่ใน register R1 มาบวกกับค่าที่อยู่ใน address 1234h นะครับ เครื่องหมายปีกาแบบนี้หมายถึง address นะครับ คือให้นำค่าที่เก็บอยู่ภายใน address ตัวนี้นะครับ ออกมารวมอยู่กับ R1 นะครับ หลังจากนั้นก็ให้นำคำตอบนะครับ เก็บไว้ใน R1 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำการอัปเดตค่า R1 นะครับ ถัดมาคือบรรทัดที่ 4 ครับ add address 1234h R1 ครับ อันนี้คือเหมือนข้อ 3 เลยครับ คือให้นำข้อมูลที่เก็บอยู่ใน address 1234h มาบวกกับค่าที่เก็บอยู่ใน register R1 ครับ แต่ว่าคำตอบที่ได้ เราจะเก็บไว้อยู่ในตำแหน่ง address ตรงนี้ครับ จะไม่ได้เก็บไว้อยู่ใน K ไม่ได้เก็บไว้อยู่ใน R1 ตรงนี้ครับ ไม่ได้เก็บไว้อยู่ใน register R1 ครับ